นี่ฉันต้องบ้าแน่ๆที่ตอบตกลงเอสราไปแบบนั้น แล้วไอ้การเรียกร้องความสนใจที่ว่าเนี่ย มันต้องทำยังไงกันเล่า ในขณะที่ฉันเดินวนไปวนมาว่าจะทำอะไรดี เรียกมิน ตอบด้วย เสียงวิทยุสื่อสารดังขึ้นมาจากเอสรานั่นเอง อืม มีอะไรจะถามพอดี จะมาถามอะไรเวลานี้คุณ ทำไมยังไม่ทำอะไรสักทีเล่า ผมรอเข้าไปช่วยกัปตันอยู่นะ รู้แล้ว เดี๋ยวนะ Wi-Fi ที่บ้านไม่ค่อยดี อ่า ค้างเลย อืม รู้แล้ว เดี๋ยวนี้ เขาสั่งฉันเสียงเฉียบก่อนจะเลิกติดต่อไปเลย ไอ้คนบ้าเอาแต่ใจชะมัดเลย ฉันสูดลมหายใจเข้าปอดยาวลึก เอาวะ เป็นไงเป็นกัน ฉันตัดสินใจวิ่งไปด้านหน้าสุดของพวกคนป่า ไงทุกคน หวัดดีนะ ฉันชื่อมิน ยินดีที่ได้รู้จัก โอเค ฉันจะเปิดการแสดงสนุกๆ โดยที่ไม่เก็บเงินสัก สักพัก สักบาทหรือเปล่า อย่าเพิ่งโวยวายสิ เอาล่ะเอาล่ะ จะเต้นแล้วนะ แฉแวบแวบแวบแฉแวบ มาสิเว้ย มาสิหว่า ฉันร้องเพลงที่แม่เคยร้องให้ฟัง ความหมายจริงๆคืออะไรไม่รู้ แม่บอกว่าเป็นเพลงปลุกใจ ในสมัยที่ท่านยังอยู่ในโลกเดิม แม่บอกว่านี่คือ อ๋อ อ๋อ ตอนที่แม่อยู่ในโลกเดิม แม่บอกว่าแม่คือเชียร์ลีดเดอร์ ซึ่งฉันก็ไม่รู้หรอกว่าเชียร์ลีดเดอร์คืออะไร แต่มันเป็นเพลงที่มีท่าเต้นพร้อมโดยที่ไม่ต้องคิดใหม่ไง มาประกาศนำชัย นำชัยมาให้พวกเรา เฮละโว เฮละวา ได้ผลไหมอะ ทำไมคนป่าถึงได้เงียบกริบแบบนี้ หรือฉันเต้นไม่สวย เพลงเพราะมาก คงทึ่งในตัวฉันอยู่แน่ๆเลย คงทึ่งในตัวฉันอยู่แน่ๆเลย <laughs> พูดอะไรกันน่ะ ฉันอยากจะเข้าใจแต่ก็ทำไม่ได้เพราะว่าฉันไม่เข้าใจ เดาได้จากท่าทางที่ดูโกรธเกรี้ยว เขาไม่ชอบท่าเต้นเชียร์ลีดเดอร์ของฉันหรอ พูดอะไรไม่รู้แต่ใจเย็นก่อนนะทุกคน ฉันยังมีอีกโชว์ ฉันประกาศบอกเสียงดังและทำมือห้ามไม่ให้พวกเขาวิ่งกรูมาหา จังหวะนั้นฉันก็เหลือบไปเห็นที่ด้านหลังสุด เอสรากำลังช่วยลูกเรือคนอื่นอย่างเงียบเชียบ ให้ตายฉันต้องทำอะไรอีก ทำอะไรสักอย่างต่อไปอีกนิด ฉันจะแสดงมายากล ฉันตะโกนเสียงดังพลางหยิบกล่องไฟแช็กขึ้นมา ดูนะฉันจะเสก โหด้วย ได้ผลเว้ย พอพวกคนป่าเห็นประกายไฟ พวกเขาก็ชะงักด้วยความตื่นตาตื่นใจ ถ้ารู้เรื่องประวัติศาสตร์ของฉันไม่ อ๋อ ถ้าความรู้เรื่องประวัติศาสตร์ของฉันไม่ได้พลาด คนป่ายังไม่รู้จักการใช้ไฟ อ๋อ เขาใช้หินถูกันใช่ปะ สมัยก่อน ถ้าได้เห็นเปลวเพลิงแบบนี้จะต้องตื่นเต้นแน่ๆ โอ้ <laughs> นั่นไงเขาร้องโห่ด้วยความตื่นเต้น ฉันเห็นว่าเริ่มเข้าท่าก็เลยหากิ่งไม้ขนาดเหมาะมือที่หล่นอยู่แถวนั้น ใช้เจลเชื้อเพลิงที่พกมา อ๋อ ทาบริเวณหัวและท้าย จุดไฟขึ้นก่อนจะควงไปมา อ๋อ ราวกับว่านี่เป็นกระบองไฟ ย่า ฉันวาดลวดลายควงกระบองไฟอย่างเมามัน ไม่คิดเลยว่าการเล่นต่อสู้กับพ่อในตอนเด็ก <laughs> จะเอามาใช้ได้ในเวลานี้ด้วย ควงมันไปนิด กระบองไฟฉันหลุดมือ กระเด็นไปตกอยู่กลางวงของพวกคนป่า แน่นอนว่าวงแตกกระจาย สะเก็ดไฟไปติดขนของพวกเขาจนเกิดไฟลุก แต่ยังดีที่เอามือตะปบก็ดับได้ไม่ยาก แต่มันจะร้อนนิดๆก็ทนหน่อยเหอะ เออ <laughs> โทษทีนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆ สาบานก็ได้ ดูเหมือนว่าไฟจะเริ่มไหม้นะ ฉันพยายามบอกเมื่อเห็นว่ากระบองไฟของฉันทำให้ลามไปติดใบไม้แห้ง ชักไม่ค่อยดีแล้วแบบนี้ ให้ฉันช่วยดับไฟให้ก่อนนะ พวกเขาหันไปหาต้นเสียง ไม่รู้ ไม่ อะไรก็ไม่รู้แต่ดูเกรี้ยวกราดมาก อ๋อ แล้วฉันก็หันไปเห็นเอสราที่มีร่างของกัปตันนิธิบนบ่า กำลังวิ่งหน้าตั้งไปอีกทาง โอเค น่าจะความแตกแล้วอย่างนี้ เฮ้ พวกมันส่งเสียงร้องลั่น แม้ฟังไม่ออก แต่ฉันก็คิดว่าพวกเขาคงหมายถึงฆ่ามันแน่ๆ ฉันหมุนตัวแล้วใส่เกียร์หมาวิ่งทันที ไม่ต้องหันไปดูก็รู้ว่าพวกคนป่าวิ่งกรูมาทางฉันแน่ๆ ภาพกัปตันนิธิที่คล้ายถูกแล่ลอยขึ้นมาในหัว แต่เขาน่ะไม่เป็นไรหรอก เพราะบอดี้ของกัปตันนิธิน่ะกินไม่ได้นี่นา แต่ของฉันน่ะสิกินได้แน่นอน และฉันก็ยังไม่อยากเป็นอาหารให้ใครหรอกนะ เราจะได้อีกรูปตอนไหนเนี่ย